แชมป์แชมป์หยุดก่อนแชมป์
Fireball
เฮ้ย fireball ไฟมาไฟ
Fireball
fireball fireball fireball
Fireball Fireball
ไฟ
Fireball Fireball Fireball
wormhole
Fireball
wormhole
Fireball Fireball
Fireball
Fireball Fireball
Magic Missile
ไม่เห็นออกเลย Fireball ไอ้เหี้ย Fireball หยุดเดี๋ยวนี้เรามาคุยกันใหม่ ไอ้หยุดก่อนคุยกันมาคุยกัน
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้คืออะไร
เจ้านะ
อันนี้อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วีม ก็คือ สตีฟสตีเวนสตีเวนเฮ้ย
จะส่องไฟให้ ขอโทษทีไฟมันล้น ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคิดจะสู้กับสัตว์มืดหรือ fireball ไม่โดนไม่เป็นไรมานี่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 
ดูมดาฮูดาฮูดาฮู
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าได้พ่ายแพ้ไปแล้วไปไหน อย่าหนีนะโว้ย
Magic Missile Magic Missile Magic Missile
Fireball
เจ้าโดนแล้วเจ้าโดนแล้ว
Fireball Fireball Fireball
Magic Missile Magic Missile Magic Missile Magic Magic Missile Magic
Magic Missile Fireball
Fireball
Magic Missile
Green Skirt Skirt Beam Game
Fireball
Steam Steam Flame Steam Flame Beam Wall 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 Beam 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 Beam
Brim
Fireball
Fireball
Magic Missile Magic Missile
Magic Missile
Warm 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 โฮโฮ
Fireball
โฮโฮ
เฮ้อต้องทำเสียงหล่อเว้ยถึงจะสู้ได้ เฮ้อ
ทำหน้าที่ของแกสิวะ
หน้าที่อะไร โอ้โหตั้งแต่ของเองเลยพวกจอมเวท Fireball
Fireball
Magic Missile
Magic Missile Magic Missile
Fireball
Magic Missile
Wormhole
Warm Warm
Magic Missile
โฮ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 
Fire
Magic Missile Fireball
Fireball
ครีม ซีนเติม
Magic Missile
เซเว่น
บอลไปบอลไปบอล
เวอร์เรนเฮ้ยแชมป์ช่วยด้วยแชมป์
Magic Missile นี่เจ้าแก่ของเองเหรอ Fireball
ซ้าย เมจิบิซ้ายเมจิบิซ้าย
Wormhole ไอ้เหี้ยหน้าหีสัตว์
บิซ้าย
Magic Missile ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงทำอะไรอ่ะ
ปามีของโกมาให้ดู มีของโกมาให้ดูไปนึงไปนึง
นี่เจ้า
เอาไปของโก
ไอ้แชมป์มันเข้าสู่สัตว์มืดเราต้องหยุดมัน อ้อยไอ้เหี้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไอ้แชมป์มันเข้าสัตว์มืดมันต้องหยุดมัน
Magic Missile
ไปฆ่าไอ้แชมป์ไปฆ่าไอ้แชมป์
อะไรอะไร
ไอ้แชมป์ไม่ได้ของโกง
ทำไมมืดอ่ะ ทำไมมืดอ่ะ ทำไมมืดอ่ะ
เจ้า เจ้า Fireball
Magic Missile
ฝุ่นและมลภาวะเป็นสาเหตุหนึ่งของ
นะโมตัสสะ
Magic Missile What the fuck คาถาน่ะ
โอ้โห
Wormhole Fireball
นะโมตัสสะ
Freeze
ฮ่าฮ่าฮ่านะโมตัสสะยังไงล่ะมีนะโมตัสสะก็ต้องมีภะคะวะโต
ได้ตัว เดี๋ยวข้างหลังกูอะ เฮ้ย ดีโนแมนเซอร์จะมาทำอะไรที่นี่
ไม่ต้องมายุ่งกับข้าออกไป
ไม่
เมื่อข้ารวบรวมสัตว์อาวุธทั้งหมด ข้าจะเป็นหนึ่งในใต้ล่า
ไปบอล
หมัวแล้ว ผ่านไปข้างล่างนั่นน่ะมันกำลังมาอ้าว
เมจิบิซ่า เมจิบิซ่า
ช่วยด้วย
อุ้ยใครอะ
ด้วย
Magic Missile
โอ้ อ๋อ
ดีโนแมนเซอร์จะอยู่ไหน Fireball
ไฟบอล
อะไรวะ มันใครอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วมันใครวะ <laughs> เหี้ย
วันเพจ
มันมีคนอยู่ข้างล่างมันเป็นมอน เฮ้ย Freeze
Dark Blast
Magic Missile
ดี วาย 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 ดี วาย
Freeze
Please ไฟบอล
Fireball Fireball
Dark Blast Dark Blast Dark Blast
โคตรโกงไอ้สัส Magic Missile
ดี วาย ดี วาย ดี วาย ดี วาย
Fireball
อย่า
Freeze
อย่าข้าขอร้องข้ายอมแล้วเดี๋ยวข้าข้าให้ของ
Magic Missile
ดักบลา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 
Fireball Magic Missile
ดีวาย ดี วาย ดักบลาดี วาย
Freeze
ดี วาย ดี วาย ดี วาย
Fireball
ดักบลาดักบลาดักบลา
Fireball
ดูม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 
ว่าเอ้ย เจ้า หลงระเบิดในสัตว์มืดเหรอ
ไฟบอล
Freeze
ดักบลา
Magic Missile
ดี วาย ดี วาย
Fireball
ไฟบอลไฟบอล
Freeze
ดักบลัส
Magic Missile
ไฟบอล
Fireball Fireball
ฟรีฟรีฟรีเมจิกมิสไซ
Freeze
จิกมิสไซเมจิกเมจิกเมจิก
Freeze Freeze Magic Missile
ไฟบอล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 ไฟไฟมาพลาด
Magic Missile Magic Missile Fireball
เฮ้ย
เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
โอ้ยก็บอกว่าเฮ้ยก็บอกว่าเฮ้ยก็บอกว่าเฮ้ยเฉยๆมันมาเองหามันมาเองโอ้ยวางบอล
Fireball จงแช่แข็งพวกมัน Freeze Magic Missile
ใจเย็น
เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน Fireball Fireball Fireball
ไฟมา จงแช่แข็ง freeze freeze freeze
Wormhole
เมจิกมิไซเมจิกมิไซ
Fireball
Divine Light.
มันมีเสียงอะไรด้วย Divine Right เจ้าฉันหลังเพลงจึง Fireball Fireball Freeze
วิ่ง วิ่ง
Freeze
วิ่ง
Freeze Freeze Magic Missile Fireball Fireball
บริม บริม
เฮ้ยบิงเหรอ
ว้าจริงด้วย
ไอ้เหี้ย Freeze เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมา
รัน
Magic Missile
The Twilight The Twilight Twilight
Fireball
Fireball Fireball.
เฮ้ย Freeze Freeze Magic Missile Fireball จะดูไม่ใส่กู